ฮือฮา ฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ ดวลหมัด แอ็คมี่ วรวัฒน์พร้อมประกาศซัพพอร์ต ACT ACT เว็บไซต์ ที เอ็ม ซี สื่อชื่อดังของอเมริกาเปิดเผยว่า ฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ ฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ เจ อาร์ นักมวยชาวอเมริกัน ผู้ไร้พ่ายตลอดอาชีพการชกมวย ด้วยสถิติ ห้าสิบถึงศูนย์ หนึ่งในนักกีฬาที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกตลอดกาลกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐเปิดคลาสซ้อมมวยแบบสุด exclusive ให้กับ แอ็คมี่ วรวัฒน์นาคแนวดี นักธุรกิจไทย การพบกันครั้งนี้เกิดขึ้นภายหลังจากที่ แอ็คมี่ วรวัฒน์ได้รับเชิญเป็นการส่วนตัวไปยังเพนท์เฮาส์ของฟลอยด์ ณ Baccarat Hotel and Residences นิวยอร์กเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจที่กำลังทำร่วมกัน และในช่วงหนึ่งได้ตัดสินใจที่จะไปซ้อมมวยที่ ที บี เมย์เวทเธอร์ fitness ย่านทริเบคาใจกลางนิวยอร์ก ซึ่งฟลอยด์ได้โพสต์คลิปการซ้อมมวยลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวที่มีผู้ติดตามรวมกว่า ห้าสิบ ล้านคน และยังทำเซอร์ไพรส์ด้วยการมอบนาฬิการูฝังเพชรจากแบรนด์ Navy ซี โอ มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ และใส่ให้กับแอ็คมี่ วรวัฒน์ด้วยตัวเองต่อหน้า แอล วี เอ แอล ซี อี โอ ของแบรนด์เครื่องประดับสุดหรูนี้ นอกจากนี้ฟลอยด์ยังได้เชิญแอ็คมี่ วรวัฒน์รวมถึงภรรยานางเอกสาว นนนี่ณชาชูมัคเคอร์ไปร่วมชมการแข่งขันบาสเกตบอล เอ็น บี เอ โดยได้ถ่ายภาพรวมกับแอนโทนีเดวิสนักบาสชื่อดังจากทีมดัลลัส มาริกส์อีกด้วย และล่าสุดฟลอยด์ได้โพสต์ว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมมีโอกาสได้ใช้เวลารวมกับแอ็คมี่ผู้ก่อตั้งของโปรเจกต์ที่นิวยอร์กผมเชื่อมั่นในตัวแอ็คมี่และเชื่อมั่นใน ACET ACT เพราะเป็นโปรเจกต์ DeFi ที่อยู่มาหลายปีแล้ว และภายใต้การนำของแอ็คมี่ทำให้เห็นถึงศักยภาพของ ACT ACT ที่มีการเติบโตและชุมชนที่มีความร่วมมือกันอย่างแข็งแกร่ง พร้อมเชิญชวนแฟนๆทั่วโลกให้ระวมศึกษาข้อมูลและเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศของ ACT ACET ที่มา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash share slash p slash หนึ่ง แปด l เจ็ด slash question mark b เท่ากับ w w c f โดยแอ็คมี่ วรวัฒน์ได้มอบเสื้อ เอ เอ ซี ที ที่สกรีนภาพใบหน้าของฟลอยด์ที่มีเพียงตัวเดียวในโลก เพื่อเป็นของขวัญที่แสดงถึงมิตรภาพของทั้งคู่ที่แม้จะอยู่กันคนละวงการคือวงการมวย และวงการคริปโตแต่ก็สามารถมาบรรจบกันได้ เพราะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการทำให้ ACT ACT ก้าวสู่การเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลชั้นนำของโลก ที่มา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot t m z dot com slash สองศูนย์สองห้า slash ศูนย์สาม slash สองสี่ slash floyd ขีด mayweather ขีด trains ขีด acme ขีด วรวัฒน์ขีด boxing ขีด lesson slash